อรุณสวัสดิ์ป้าคุณไปทำงานแล้ว อ้าว มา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 กับข้าวกับข้าวกับข้าวค่ะกับข้าว ทักทายนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้วันพุธ โห แดดจ้ามากเลย เพิ่งทานข้าวเสร็จเนาะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ไปทำงาน แต่เช้าที่บ้าน แฟนเป็นคนทำกับข้าวตอนเช้า เพิ่งมีหน้าที่เตรียมกับข้าว แล้วก็ห่อข้าวมาทางมาทานด้วย วันนี้ก็จะมีเมนูต้มยำหัวปลา มีไข่ต้ม แล้วก็มีลาบไก่ แล้วก็ทุกวันแล้วก็ทักทาย ฮัลโหล สวัสดีจ้าพี่เล็ก อ่า เนี่ย ผ่านดอกไม้สวยๆนะคะ ข้างทาง หมู่บ้าน เป็นไงบ้างคะวันหยุดแล้วหนึ่งวันเมื่อวาน ทำงานไกลหนึ่งวันนะคะ อ่า เห็นกระจกเปิดอย่างนี้เทคนิคเนาะ ก็เลยบอกกันตรงนี้เลย เอ้า <laughs> ยังไม่ได้เข้าว่าจะคุยเรื่องอะไร ให้เปิดไว้แบบนี้นะคะ ตอนสตาร์ทรถก็ขับมาประมาณสัก อ่ะ หนึ่งถึงสองนาทีก็ได้ เพื่อเป็นการไล่อากาศในรถของเราเนาะ ไล่อากาศออกเลย อ่า ก็เปิดแอร์ด้วย มันจะทำให้รถเราเนี่ย อากาศบริสุทธิ์เนาะ แล้วสักพักนึงเราออกถนนใหญ่แล้วมันก็จะปิดแล้ว ทักทายกันเนาะ เล็กๆน้อยๆนะสไตล์น้ำผึ้งนะคะ ดูแลเรื่องง่ายๆ แม้กระทั่งเรื่องรถยนต์ที่เราใช้ทุกวัน ผึ้งก็จะดูแลแบบนี้นะ เช้านี้มีเรื่องจะมา เล่าให้ฟังแหละ ก็เป็นเรื่องสไตล์ของตนเองแหละ ที่ในการดูแลสุขภาพ ห้าสิบเอ็ด เป็นวัยที่ต้องใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆ กับวลีวันนี้ อ่า เส้นผมบังภูเขาเมื่อเราอาบน้ำ <laughs> เพิ่งนึกได้ในห้องน้ำแหละ ตอนอาบน้ำ เออเออเออคุยเรื่องนี้ดีกว่าเนาะ เออ คุยเรื่องนี้ดีกว่า เส้นผมบังภูเขาเมื่อเราอาบน้ำ อืม เพื่อนๆเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะ สำหรับพึ่งเองนะ นี่เป็นเรื่องสไตล์ของน้ำผึ้งเลย อาบน้ำของน้ำผึ้งนะคะ อันดับแรกเลยอ่ะ เพื่อนๆหลายคน ถ้าใช้ฝักบัว ถ้าเปิดฝักบัวป๊าบเนี่ย คิดว่าความแรงของฝักบัวเนี่ย ที่มันกระทบร่างกายเราเนี่ย จะโดนอวัยวะส่วนไหนเป็นอันแรก เอออะ ตั้งแต่หัวยันขาเนี่ย หลายๆคนนะคะ อย่างน้อยก็ต้องโดนหน้าอกเนาะ เพราะว่าฝักบัวเนี่ยมันสูงกว่าหัวเราแน่ๆ ระยะที่มันลงมาเนี่ยอย่างน้อยต้องโดนหน้าอกช่วงเนี้ย น้ำผึ้งก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ส่วนใครที่ตักน้ำอาบ น้ำผึ้งก็กลับบ้านต่างจังหวัดก็ตักน้ำอาบเหมือนกันนะคะ อันดับแรกหลายๆคนที่ทำกันอยู่เนาะ อย่างน้อยอ่ะต้องราดหัวลงมา จริงว่าโอ้ยมันสดชื่นมันเย็นมากมาย เพราะน้ำต่างจังหวัดเนี่ยกับน้ำในกรุงเทพมันสดชื่นต่างกันนะ เพิ่งกลับไปอาบน้ำที่บ้านประจวบหรือบ้านแฟนที่อุดร มันก็สดชื่นต่างกัน ถึงสองวิธีเนี่ยนะ มันจะทำให้เราป่วยได้นะ เออ มันป่วยแบบไหนล่ะ เปิดฝักบัวป้องขึ้นมาเนี่ย อวัยวะที่โดนแรกๆเนี่ย เพิ่งว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องโดนหน้าอก แต่ส่วนใครตักน้ำอาบนี่ก็ต้องราดหัวก่อน โดย ทั่วไปแหละ ทำถามมานี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเรามาดู เทคนิคง่ายๆของน้ำผึ้งเอา อาบน้ำแบบไม่ให้ เขาเรียกว่าอาบน้ำแบบว่าป้องกันการเจ็บป่วยนะ เออ เรามาดูตรงนี้กัน เพิ่งอาบน้ำนะ ถ้าเปิดถ้าใช้ฝักบัว เพิ่งเอาฝักบัวออกมาก่อน เพิ่งจะไม่เปิดฝักบัวที่ติดกับผนังแล้วมาราดตัวเลยนะ ราดขา อืม <coughs> เพิ่งจะราดขาราดนิ้วเท้าเนี่ย ตั้งแต่ส่วนล่างขึ้นมาเลย จนมาถึงบั้นเอวเนี่ย เพิ่งก็จะฟอกทำความสะอาดก็ทั่วไป เพิ่งจะอาบน้ำใช้สบู่อะไรก็แล้วแต่เลย เพิ่งจะใช้เทคนิคแบบนี้ทำไปเรื่อยๆ จนไล่ความสูงขึ้นมานะ แขน แขนเนาะ ให้ความเย็นเนี่ยมันไล่จากขาขึ้นมา หน้าแข้ง สะโพก ก้น หน้าอก แขน ขา จนมาถึงคอ เพิ่งก็จะทำความสะอาด อาบน้ำ เทคนิคของพึ่งใช้แบบนี้ เพราะอะไรเหรอ อ่า มันมีส่วนนะ เคยได้ยินหลายคนใช่ไหม แม่แฟนไปบ้านเมื่อตอนปีใหม่ เอ้า แม่อาบน้ำ เดี๋ยวจะไปวัด เอ้า แม่เป็นไร ไม่สบายซะแล้ว แม่บอกว่า ตะพันกิน เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ตะพัน ตะพันมันเป็นใคร <laughs> ตะพันเขาคือใคร ตะพันไม่มีตัวตนนะคะ แต่ เออผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะพูดว่า ตะพัน ตะพัน เพิ่งอายุประมาณขนาดเนี้ยก็ได้ยินนะ เดี๋ยวตะพันกินนะ อาบน้ำเย็น เดี๋ยวตะพันกิน มันไม่กินหรอกนะคะ บรรดาลักษณะด้วยวิทยาศาสตร์ง่ายๆ คือหนึ่งร่างกายเราตื่นขึ้นมาเนี่ย อุณหภูมิในร่างกายเราเนี่ยต่ำกว่า สามสิบเจ็ด องศาเนี่ยแน่นอน ถ้ามากกว่านี้ก็เป็นไข้ มันต่ำกว่า สามสิบเจ็ด องศาแน่นอน เราเปิดฝักบัว ปั้งเข้าให้ ฝักบัวติดข้างฝา โดนหน้าอก คิดดูดิอวัยวะที่ได้รับอันแรกอะจะช็อกไหม เหมือนเราอะ มือไปจุ่มในน้ำแข็ง เรารู้สึกเป็นยังไงคะ เรายังรู้สึกโอ้โห สะท้านเลย อวัยวะภายในก็เช่นกันนะ ถึงแม้หัวใจมันไม่ได้มาดิ้นพักๆอยู่ข้างนอกอะ แต่เขาก็ได้รับความรู้สึกนะ นี่แหละ มันจะทำให้ร่างกายเราเกิดอาการเจ็บป่วยได้ เป็นไข้ไม่สบายได้ง่ายๆ เหมือนแม่แฟนเนาะ ก็เลยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่หมดเลย ทั้งแม่แฟนแม่ตัว ก็จะบอกลักษณะแบบนี้เลยว่า ก่อนอาบน้ำ พยายามล้างขามาก่อนเนาะ ไม่ต้องรีบ ให้ล้างขามาก่อน อาบน้ำค่อยๆไล่ขึ้นมา แล้วก็สระผมเป็นรายการสุดท้าย เพื่อให้อวัยวะในร่างกายของเราเรามีการปรับตัวเนาะ ปรับตัวเพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกายของเรา ไม่ให้มันช็อก เราตื่นขึ้นมายังร่างกายเรายังอุ่นๆอยู่เลยอะ แล้วจู่ๆมาทนอาบน้ำ ปั้งเข้าให้ โอ้โห ช็อกเหมือนกันนะ ช็อกเหมือนกันนะ เพราะนั้นน่ะ เราก็ต้องใช้วิธีแบบนี้เลยนะ ดูแลกันใหม่ ดูแลกันใหม่เนาะ แบบนี้เพื่อให้อุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ย อยู่ที่ต่ำกว่า สามสิบเจ็ด องศา แล้วก็มีการปรับตัว ส่วนใครตักน้ำอาบ ก็อย่าเพิ่งราดหัวเลยทีเดียวนะคะ น็อกเช่นกัน หลายคนป่วยเนาะ หลายคนเป็นไข้ เพราะว่าโห หัวเรานี่ยังร้อนๆอยู่เลยนะ สังเกตเราตื่นนอนมาตอนเช้าลองจับหัวดูสิ เราเอามือเนี่ยสางผมเราเนี่ย ผมเราเนี่ยจะอุ่นแม้กระทั่งตอนเนี้ย เราเอามือสางผมเราเนี่ย มันก็จะอุ่นนะ เนี่ย มันก็จะอุ่นๆ อุ่นๆ ตื่นนอนตอนเช้าอุ่นกว่านี้อีกค่ะ เราตักน้ำราดหัวเราจากที่สูงเรามาสู่ที่ต่ำ โอ้โห มันนี่แหละตาพันนะ ตาพันจะมานะคะ <laughs> ตาพันก็คือ ก็ ก็อุณหภูมิในร่างกายเราเนี่ยแหละ มันจะน็อกเอา มันจะเจ็บป่วยเอาง่ายๆ พึ่งก็จะใช้วิธีอาบน้ำจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน แล้วก็สระผมเป็นขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายของพึ่งก็คือสระผม อ่า สระผมเลยแล้วล้างหน้าเนี่ย สระผมกับล้างหน้าจะมาอันเดียวกัน อีกหนึ่งเทคนิคก็คือ ถ้าเราอาบน้ำปุ๊บแล้วสังเกตส่วนส่วนใหญ่ๆจะแปรงฟันแล้วล้างหน้าเนาะ แต่ก่อนมันก็อย่างนั้นแหละ แปรงฟันแล้วก็ล้างหน้า แปรงฟันแล้วก็ล้างหน้า นี่พอล้างหน้าเนี่ยปุ๊บ แปรงฟันมือเรายังไม่ทันได้ล้างเลยนะ มือเรายังสกปรกอยู่นะ แต่ถ้าเราอาบน้ำมาจากส่วนล่างกับส่วนบนเนี่ย มือเรามีการชำระล้างแล้วมันสะอาดอ่ะ แล้วค่อยมาล้างหน้า เพราะว่าโอ้โห หน้าเราก็คือหน้าอ่อนบางเนาะ ก็เอามือสะอาดสะอาดนิดนึง เออ เอามือสะอาดสะอาดนิดนึงแล้วก็ล้างหน้า สระผมกันเป็นขั้นตอนสุดท้าย นี่แหละ ก็วิธีง่ายๆนะ เส้นผมบังภูเขา เมื่อเราอาบน้ำ ลองดูนะ ลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยน ลองไปใช้แบบวิธีนี้ดู เพราะว่าเพิ่งก็ใช้กับครอบครัวนะ ก็พยายามสอนทุกคนนะญาติทุกคนว่า เอ้ย อาบน้ำให้เป็นลักษณะแบบนี้นะ หรืออะไรนะ ก็มีหลายคนก็บอกเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่าพึ่งเองก็จะใช้สไตล์ดูแลตนเองอะ เพื่อไม่ไปให้ไม่ไปหาหมอ เออ เอาให้แบบว่าสุดๆอะ ก็คือดูแลตัวเองก่อน เพราะเราเนี่ยเป็น เป็นหมอที่ดีที่สุดนะ เราจะรู้จักตัวเราเองเนาะ เราจะรู้จักก่อนว่าเราเนี่ยป่วย เราไข้ เราไม่สบาย เราปวดตรงไหนอะ เราจะรู้จักก่อน เราจึงเอาข้อความนี้ไปบอกกับแพทย์ อ๋อ เพราะนั้นสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นได้มันก็ดับได้ <laughs> เอาแบบวิธีนี้ก่อนเนาะเราก็ไม่ได้ว่าต่อต้านอะไรนะแต่ว่า คือพึ่งตนเองอ่ะอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าวันนี้เราไม่กินยาอะไรเลยนะร่างกายเราก็ไม่มีการอักเสบนะ ถ้าร่างกายเรามีการอักเสบเท่ากับเราเนี่ยเริ่มแก่แล้ว แล้วก็แก่ แก่เพราะอะไรอ่ะ สารอนุมูลอิสระในร่างกายของเราเนี่ย มันก็ลดน้อยลง นะน้อยลงเนี่ย เซลล์มันก็ป่วยเซลล์มันก็เสื่อมเซลล์ป่วยเซลล์เสื่อมเราก็เริ่มป่วยแล้วล่ะทีเนี้ยอืม มาเริ่มต้นดูแลกันใหม่เอาในห้องน้ำก่อนเนี่ยเทคนิคอาบน้ำในห้องน้ำของน้ำผึ้งก็จะประมาณนี้นะคะแต่ส่วนท่านใดที่ใช้น้ำอุ่นอาบน้ำอันนี้ก็เรื่องผลดีทวีคูณเลยนะเออผลดีทวีคูณเลยถ้ามีน้ำอุ่นก็สลับกับน้ำเย็น มันเหมือนในการเปิดผิวเนาะให้เราเนี่ยสดชื่น ถ้ามีน้ำอุ่นก็อาบน้ำอุ่นตอนเย็นนะหลับนอนสบายมาก เส้นผมเส้นผมบางบัวเขาเมื่อเราอาบน้ำเนี่ยตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยเราดูแลตนเองได้นะคะอืมเราดูแลเราดูแลตนเองได้ พูดมาถึงเส้นผมบางภูเขาแล้วก็จะบอกทริคอีกนิดนึงสำหรับตนเองนะคะสำหรับตัวเองเพราะว่า ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่ามาเนี่ย คือเราจะมีหมอพรทิพย์เป็นไอดอลมากเลยเรื่องการทำสีผม <laughs> พูดเลยว่าหมอพรทิพย์เปลี่ยนสีผมแบบไหนน้ำผึ้งก็เปลี่ยนแบบนั้นแหละ ดัดยืด เหยียดได้จัดเต็มทำสีนี่จัดเต็มฟอกสีนี่จัดเต็มฟอกขาวทั้งหัวเลยค่ะเพื่อลงสีให้มันสวยแต่มันก็สวยจริงๆนะอันนี้ไม่ได้ต่อต้านคนที่ทำเคมีนะแต่ว่าผลลัพธ์ที่เพิ่งทำแบบนั้นตอนนั้น พีคๆกันนะยี่สิบห้า ยี่สิบหกกำลังเปรี้ยวอ่ะหมอคุณหมอพรทิพย์อ่ะชอบท่านเป็นไอดอล <laughs> ชอบมากเลยสีผมที่สวยๆเพิ่งก็จะได้โรคเอ่อสะเก็ดเงินที่หนังศีรษะมาอันนี้จากการที่แพ้เพิ่งเป็นคนที่แพ้อะไรง่ายๆมากเลยนะ ก็ได้มาหลายปีอยู่แหละเราก็ไม่รู้หรอกเราก็ทำมาสวยไงสวยอยากสวยผมสวยสีสวยจังเลยยิ่งใครชมสีสวยโอ้โหย โอ้ยต้องไปทำ ผมขาวขึ้นมานิดนึงโอ้ไม่ได้ไม่ได้แล้วต้องรีบไปทำเดี๋ยวผมไม่สวยจัดเต็มดีครับ ทำสีผมมาประมาณสิบกว่าสิบกว่าปีเนาะ โอ้ น่าน่าจะเยอะอยู่นะ สิบกว่าปีจนแบบว่าโอ้โหผมเป็นไม้กวาดเลยค่ะสีมันทองทองแข็งแข็ง ทองทองแข็งแข็งหยาบหยาบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่สีผมแบบนี้นะคะอืม ก็เลยมาเปลี่ยนตัวเองใหม่ อ่ามาใช้ยาสระผมสมุนไพร เราก็เราก็หาเอาแล้วกัน มา ตรงนี้ เราก็หายาสระผมสมุนไพรเนาะ ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีส่วนผสมของสารพาราเบนเนาะ แล้วก็ซิลิโคน แล้วก็เลือกเอาแล้วกัน มันมีหลายยี่ห้อ เพิ่งก็ใช้นี่มาประมาณเกือบสามปีแล้ว เปลี่ยนวิธีไม่ทำสีผม เริ่มไม่ทำสีผม เริ่มไม่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ยืดผม เริ่มไม่ไดร์ผม ตอนนี้เพิ่งก็ไม่ทำสิ่งพวกนี้มาประมาณเริ่มหกสอง หกสาม หกสี่นะ สองปีเต็ม สองปีกับอีกสี่เดือน ผมก็จะประมาณนี้ที่เพื่อนๆได้เห็นนะคะ นี่ก็ประมาณนี้ ผมงอกมีไหม มี มีค่ะ แต่ก็มันก็ยังไม่มาก อ่า ห้า มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมขาวเนาะ ก็เดี๋ยวไล่ตามนั้นกันไป ถึงเวลาเราก็ ต้องใช้สี พยับหงอกเองอะ ธรรมชาติเดี๋ยวมันก็สวยมันเอง แต่ตอนนี้ก็เตรียมตัวเนาะ หลังจากเปลี่ยนเคมีมาสองปีเนาะ เปลี่ยนยาสระผมไม่ใช้ครีมนวดเลย เพิ่งจะไม่ใช้ครีมนวดเลยนะ เพราะว่าเคมีมันเยอะ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย สะเก็ดเงินที่ท้ายทอยเนี่ยนะ เริ่มหายไปเรื่อยๆ และอย่างเพิ่งก็ใช้วิตามินด้วยเนาะ อาหารเสริมช่วยด้วย เราพร่องส่วนไหนก็ศึกษาหาความรู้แหละ แล้วก็จนมาได้กินอาหารเสริมด้วย แล้วก็เปลี่ยนยาสระผมด้วย ทุกวันนี้เพิ่งไม่มีเรื่องปัญหาสะเก็ดเงินนะคะ ถ้าใครเป็นสะเก็ดเงินตรงช่วงท้ายทอยอ่ะ มันจะเป็นเหมือนรอยแดงๆ รอยเหมือนกับขี้กากขึ้นผมอะไรเงี้ย ทำอะไรเถอะ ไม่มีทางหาย มันก็มีอีกหลายสาเหตุเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเมาท์มอยกันฟังแล้วกัน เอาเป็นว่าหลังจากที่เพิ่งเปลี่ยนเคมี ไม่ทำสีผม ไม่ยืด ไม่ยืดเหยียดผม ไม่ไดร์ผม คือน้อยน้อยที่สุดอะ อย่างน้อยอะ สองเดือนก็จะไปครั้งหนึ่งไปตัดผม เขาก็ช่างก็จะมีลายผมเนาะ เพื่อดูลายของเส้นผมเนี่ย เนี่ย สีก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นสีลูกว่า อ่า ผงทำสี ทำสีผมก็เป็นผงใบไม้เนาะ อ่า ก็ไม่ได้ขายนะคะ <laughs> ไม่ได้ขาย แต่บอกให้ ยายา ยาสระผมมันก็เปลี่ยน แต่ว่าเคมีเนี่ย อ่า ที่ทำสีผมเป็นผงใบไม้ ทำก็จะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่ามันก็ให้สุขภาพเส้นผมที่ดีกับพึ่งนะ เนี่ย เท่าที่เพื่อนๆเห็น เท่าที่เพื่อนๆเห็นนี่นะ ก็ประมาณนี้ มันก็ อ่า คล้ายๆสีธรรมชาติของเราแหละ ก็จะมีสีบ้าง มีสีลูกหว้า สีใบไม้ สีโอ๊ก สีอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้าแลกกับสุขภาพผม ที่ดี เราไม่เป็นสะเก็ดเงินที่ท้ายทอย เป็นนานมากนะคะ กว่าเพิ่งจะหายเนี่ย โอ้โห ทายาเป็นว่าเล่น นู่นนี่เป็นว่าเล่น เออ จนมาเปลี่ยนพฤติกรรม อ่ะ โรคหลายโรคเนี่ยมันหายจากการเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ลองเปลี่ยนพฤติกรรมดู เราลอง เราลองสังเกตตัวเองให้มันมากขึ้น ลอง ลองดูพฤติกรรมของตัวเองมากขึ้น เราใช้อะไร แล้วมันเป็นแบบไหน เพราะพึ่งเนี่ยเป็นคนที่แพ้ง่ายๆมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่าการแพ้เป็นแบบว่าแพ้แบบตลกตลกอ่ะแต่กว่าจะรู้ตัวเองได้เนี่ยก็ปาเข้าไปหนึ่งเดือนสองเดือนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่าให้ฟังว่าไอ้แพ้แบบตลกตลกของเราเพิ่งเป็นยังไงนะแต่ไม่ได้ไปหาหมอเลยนะหยุดอาการแพ้ด้วยตนเองแล้วเราก็รู้แล้วว่า เราแพ้ไอ้นี่นะ เราแพ้ไอ้นี่นะทำอะไรที่มีส่วนผสมไอ้เนี่ยเราก็จะไม่ไปยุ่งเลยถึงแม้ว่าเราจะอยากใช้แค่ไหนเราก็ไม่เสี่ยงอืมเพราะว่าเพิ่งแพ้อะไรทีเนี่ยประมาณสองอาทิตย์อะ สองอาทิตย์เราก่อนจะกลับสู่ข้างหน้าปกติ ล่าสุดนี่ก็แพ้ธนาคาร <laughs> อยากถามบ้างค่ะเออผงสมุนไพรอ่ะเนาะมีเยอะ มีเยอะไอ้ที่แพ้ๆของสำหรับน้ำผึ้งอะนะเยอะมากเพราะนั้น ก็เลย ดูแลตัวเองแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะอะไรมีเรายังใช้เราก็ลองใช้ดูอะแต่ก็ไม่ได้สุ่มเสี่ยงใช้ถึงขนาดนี้เพราะว่าอายุเยอะแล้วเนี่ย การ รักษาเพื่อให้สภาพร่างกายเข้ามาเป็นปกติหรือว่าเซลล์ปกติมันไม่เหมือนคนหนุ่มสาวนะจ๊ะ เอาล่ะตอนนี้เพิ่งมาถึงโรงพยาบาลแล้ว ด้วยเวลาเดิมๆ ก็บอกเล่าเก้าสิบเนาะสไตล์ดูแลตนเองเส้นผมบังภูเขาเมื่อเราอาบน้ำนี่แหละ เป็นผมบังภูเขาจริงๆเพราะมันจะช่วยให้หลายๆเรื่องกับเรานะ เราเป็นหมอที่ดีที่สุด เราจะรู้เราทุกเรื่อง เพราะฉะนั้น จุ๊บจุ๊บนะคะทุกคนไปดูแลกันนะดูแลดีมีชัยกว่าว่าครึ่งไม่ไปหาหมอก็ถือว่าเราเนี่ยสุขภาพดี โฟกัสตนเองนะคะ ไม่ไปหาหมอไม่ไปหาหมอเราไม่ป่วยไม่ป่วยไม่ป่วยเราไม่ไปหาหมอเราไม่ป่วยเพราะเพิ่งอยู่กับโรงพยาบาลทุกวันอยู่แล้ว <laughs> นะอยู่กับโรงพยาบาลทุกวันอยู่แล้วเพราะนั้น การมาหาหมอยุคโควิดมันไม่ใช่ธรรมดานะคะมันไม่ใช่ว่าคิดทุกอย่างแล้วคุณจะได้มาทุกอย่างนะคะไม่จำเป็นอย่ามานะจ๊ะ ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน แล้วก็เหมือนเดิมมาเสร็จของเราเองนะคะวันนี้ขอให้การทำงานของเราราบรื่นเรามีสุขภาพที่ดีเราไม่ป่วยเราไม่หาหมอนะคะแล้วก็ส่งความสุขให้กับเพื่อนๆทุกคนบอกหัวใจเรานะคะเราอยากได้อะไรเราอยากได้ร่างกายที่แรงเราก็ต้องบอกหัวใจเรานะคะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะสดๆปิ๊งๆเลยบ๊ายบายค่ะ